ขณะที่ผมกำลังอาบน้ำเพราะว่าผมเข้าสวนกล้วยไปตัดปลีเพิ่งจะออกมาภรรยาผมเธอก็แกงหัวปลีใส่ปลาดุกภรรยาผมบอกว่าเรากินอาหารให้เป็นยาเพราะว่าแกงหัวปลีเนี่ยบำรุงลำไส้ลดน้ำตาลลดไขมันแก้ร้อนในบำรุงเลือดเป็นภูมิปัญญาไทยแท้ที่ควรสืบสานหลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จผมก็นำเกสรดอกกล้วยที่ภรรยาผมไม่ได้ใช้ในการแกงปลีเอามาตากวัตถุประสงค์เพื่อที่จะนำไปทำเป็นชาเกสรดอกกล้วยชาเกสรดอกกล้วยมีสรรพคุณแก้โรคกรดไหลย้อนท่านใดที่มีอาการแสบร้อนกลางอกลิ้นปลีเรอเปรี้ยวมีน้ำรสเปรี้ยวหรือขมขึ้นคอรู้สึกเหมือนอาหารย้อนขึ้นมาหรือบางทีไอโดยไม่ทราบสาเหตุเหล่านี้ล้วนเป็นอาการของกรดไหลย้อนผมจะตากเกสรดอกกล้วยนี้เป็นเวลาสามวันให้แห้งสนิทจากนั้นก็นำเกสรดอกกล้วยที่แห้งสนิทแล้วไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆทำเป็นชาชงดื่มทุกวันเช้าเย็นก่อนอาหารจะช่วยลดอาการแสบร้อนกลางทรวงอกกลางลิ้นปี่เรอเปรี้ยวมีน้ำรสเปรี้ยวหรือขมขึ้นคอได้ครับรายละเอียดวิธีทำผมแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายด้านบนสามารถเข้าไปชมได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ